สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับมินเนี่ยนเซตที่ 5 กันเลย
Kick.
มาเซตที่ 5 แล้วนะคะ เซตนี้เขามีทั้งหมด 3 ตัว เรามาดูกันว่าเราจะได้ครบ 3 ตัวหรือเปล่า ตอนนี้เราสุ่มมาทั้งหมด 5 ตัวนะคะ 5 ตัว มาดูตัวแรกกันเลย ตัวแรกมี 2 ตา เอ๊ะ เซตนี้มี 2 ตาหมดเลยหรือเปล่า โอ้ มี 2 ตาแต่หน้าไม่เหมือนกันนะ แสดงว่า 2 ตัวนี้ต้องไม่เหมือนกันละ ดู มี 2 ตาแต่ตาเหลือกกับตาตรงใช่ไหมมาดูอันนี้ก่อนนะครับ แทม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 โอ้ย เปิดยาก เงี้ยว เฮ้ยตัวนี้มันคล้ายๆตัวเก่าเราเลยอะ ตัวนี้เป็นเซตใส่ชุดยูโดเหรอ สีแดงนะ นี่ โอเค ตัวที่ 1 ผ่านไป ต่อไปตัวที่ 2 ครับ วันนี้เราจะได้ตัวทองบ้างไหม ขอให้ได้เถิด ปิ้ง ว้า ไม่ได้อีกแล้วเจ๊เซนตัวนี้น่ารักอ่ะ ตัวนี้เป็นกรรมกรหรือเหมือนวิศวะไหม คำว่าวิศวกรนะคะ ภาษาจีนเขาจะเรียกว่ากงเฉิงซือกงเฉิงซือแปลว่าวิศวกร ใช่หรือเปล่าอ่ะ หรือเป็นด็อกเตอร์เหมือนถือยา เอ้ย อันนี้มันเหมือนถือขวดยาด้วยนะ ถ้าเป็นหมอนะ ก็เรียกว่าไต้ฝูไต้ฝูไม่รู้แล้วอ่ะ เอาไปทั้งสองคำเลยแล้วกัน ดูไม่ออกนะครับ ได้2ตัวแล้วค่ะ อีก1ตัว มา ลุ้นกันต่อเลย มาแล้วคุณหมออีก1ตัว ได้ซ้ำอีกแล้วอ่ะ ตัวต่อไป ขอให้ได้สีทอง ไม่ก็ขอให้ได้อีก1ตัว โอ้มาลุกกุกกุยกลับหัวไปเนี่ย โอ้มาลุกกุกกุยมาลุกกุกกุยมาลุกกุกกุยเปรี้ยง โอ้ จอช เราได้เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราได้ตัวนี้ตั้ง3ตัวแน่ เยอะเกินไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้แล้วนะ ถอยมา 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวสุดท้ายขอให้ได้ ขอให้โดน มีผมนี้ ฟรึง เพลง โอ้โห วัยรุ่นเซ็งเลยครับ ได้ไม่ครบ3แบบ แล้วก็ไม่ได้สีทองด้วย เซ็งมากเลย มี1มี2นะคะ อันนี้ถ้าใครมีตัวอื่นนะ เอามาแลกกันได้นะ ยังขาดอีก1ตัวจ้ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วจ้ะ บ๊ายบาย มาแล้วจ้า สุดท้ายครูก็ทนไม่ได้ที่ว่าเราไม่ได้ตัวมินเนี่ยนครบแบบ 3 แบบ สุดท้ายวันนี้ก็เลยต้องไปถอยมาอีก แต่วันนี้ก็คือเสี่ยงเลยนะว่าถ้า 3 ตัวนี้ไม่ได้ก็พอเลิก แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปหาแลกกับคนอื่น ถ้าอย่างนั้นเรามาดูกันว่า 3 ตัวนั้นเราจะได้ไหม ใน 3 ตัวนี้มันจะต้องมีแบบตัวหนึ่งที่เรายังไม่ได้ มาดูเลยตัวแรก ตัวแรกโอ้โห เป็นเหมือนตัวเมื่อวานเลยที่เป็นผม 3 เส้น ซ้ำแน่นอนเลย แต่ขอให้เป็นสีทองแฟงเงา ได้เจ้าสีเสื้อสีแดงแล้ว ขอให้เป็นสีทองก็ยังดีไม่ได้สีทองหลายวันแล้วนะเนี่ย ต่อไปอันนี้ละกัน นี่ตัวนี้มันตาเดียว เพราะฉะนั้นมันต้องไม่เหมือน มันต้องเป็นอันที่เรายังไม่ได้ไม่ครบแน่เลยเชิญ เย้ ในที่สุดในที่สุดในที่สุดเราก็ได้ตัวที่ มันยังไม่ครบสักทีเราได้ครบแล้วทีนี้3แบบเลยนะจ๊ะ ตัวนี้เขาถืออะไรอะคาถาหรือไมโครโฟน น่าจะเป็นคาถานะ ไม่รู้เหมือนกันอะหรือไมโครโฟน ไปดูตัวนี้ที่ ขอให้เป็นสีทองขอให้เป็นสีทองขอให้เป็นสีทอง ช่วงทองไหม <sighs> ไม่ทอง ก็ได้ตัวนี้อีกแล้วแสดงว่าเนี่ยตัวนี้มีเยอะมากเลยนะตอนนี้ นี่แต่ไม่เป็นไรในที่สุดเราก็ได้ครบทั้งหมด3แบบในเซตของที่5จนได้รอเจอกันอีกทีครั้งต่อไปในเซตที่6และเซตที่7นะจ๊ะบ๊ายบาย